แม้ว่าพระเอกจะเข้าเมืองและยึดเมืองซีฉางได้สำเร็จแต่ซุนจิงก็หนีรอดไปได้จากนั้นเขาก็ได้ไปหานางเอกไปขอร้องนางให้ช่วยเหลือประชายาเซียเพราะก่อนหน้านี้พระนางได้วางยาพิษซุนจิงด้วยการจูบจนตัวเองต้องถูกพิษไปด้วยโดยที่นางเอกก็ตกลงที่จะให้ความช่วยเหลือด้านอองเหลียงในตอนนี้ก็เตรียมตัวเข้าเมืองเพื่อเป็นฮ่องเต้เต็มตัวโดยที่อองจินและอองไหลก็พูดถึงความดีความชอบที่พระเอกได้ทำก่อนหน้านี้ฮ่องเต้จะให้อะไรเป็นรางวัลแต่ฮ่องเต้ก็กลับตอบไปว่าไม่จำเป็นต้องให้เพราะพระเอกเป็นลูกและลูกก็ต้องแบ่งเบาภาระพ่อแม่และอองจินก็แนะนำไปว่าถ้ายังไงก็ให้ฮ่องเต้ประทานรางวัลให้กับเหล่าแม่ทัพนายกองโดยที่เรื่องนี้ฮ่องเต้ก็ได้ไฟเขียวและก็เห็นด้วยส่วนประชายาเซียในตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วและนางเอกก็ได้ขอบคุณพระนางที่ก่อนหน้านี้ได้เสียสละเพื่อวางยาพิษซุนจิงและภาพก็ตัดมาที่พระเอกที่ในวันนี้เขาได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้โดยที่ฮ่องเต้ก็ยินดีที่จะประทานรางวัลให้ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือว่าเขตปกครองแต่พระเอกก็ปฏิเสธไปทั้งหมดเพราะเขาต้องการรับหลานไทจีเข้าวังแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นรัชทายาทโดยที่เรื่องนี้ฮ่องเต้ก็ได้ปฏิเสธไปว่าขอคิดดูก่อนและจากนั้นก็ไล่พระเอกให้กลับบ้านไปด้านประชายาเซียก็ถามนางข้าหลวงเรื่องของซุนจิงแล้วพระนางก็ได้รู้ว่าในตอนนี้ซุนจิงนั้นยังมีชีวิตอยู่และตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่ด่านถงและถึงแม้ว่าพระนางจะวางยาพิษซุนจิงแต่แท้จริงแล้วคนที่พระนางรักก็คือซุนจิงเพราะมันก็คือคนรักเก่าของพระนางที่ต้องแยกจากกันด้วยเหตุผลทางการเมืองส่วนนางเอกก็ได้มาหาพระเอกแต่ก็แปลกใจว่าฮ่องเต้ประทานรางวัลแต่ที่จวนของเขากลับไม่มีขุนนางเข้ามาร่วมยินดีแต่พระเอกก็ให้เหตุผลไปว่าเขาเป็นอองชินที่นำทัพจะใกล้ชิดขุนนางฝ่ายบุญหรือฝ่ายบูก็ทำไม่ได้และนางเอกก็ให้คำแนะนำว่าพระเอกควรไปหาเสนากู้เพื่อขอบคุณเขาเรื่องก่อนหน้านี้พระเอกก็เลยบอกไปว่าหลังประชุมเขาได้ไปหาเสนากู้แล้วเพราะเสนากู้เป็นคนที่ดีมากและที่สำคัญเสนากู้หรือแต่เท้ากู้ปฏิเสธรางวัลและไม่ยอมรับพระเอกก็เลยไปที่จวนของเขาเพื่อขอบคุณโดยตรงนางก็เลยแซวไปว่าที่ไปเพราะอยากพบคุณหนูกู้หรือเปล่าพระเอกก็รีบปฏิเสธทันทีแล้วก็แย่ไปว่านางเริ่มหึงแล้วและจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปเดินเล่นและเลือกซื้อของด้วยกันเมื่อซื้อของเรียบร้อยแล้วนางเอกก็เข้าวังเพื่อไปเยี่ยมพระชายาเซียแล้วก็มอบโสมหิมะให้กับพระนางโดยที่พระนางก็ได้ขอบคุณแล้วก็บอกไปว่านางเอกก็คือคนในดวงใจของพระเอกเพราะก่อนหน้านี้จวนฉินอ๋องไม่เคยมีผู้หญิงเพราะก่อนหน้านี้พระนางได้ส่งจดหมายเพื่อติดต่อกับพระเอกและพระนางก็พูดถึงสัญญาก่อนหน้านี้ที่พระเอกจะรับรองความปลอดภัยหลานชายของอดีตไทจือและจะยอมให้เขาได้เป็นรัชทายาทและนี่ก็คือเงื่อนไขได้เสี่ยงชีวิตเพื่อวางยาพิษซุนจิงเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนแล้วภาพก็ตัดมาที่ท้องพระโรงที่ในตอนนี้ฮ่องเต้ได้แต่งตั้งแม่ของอ๋องจินและอ๋องไหลใให้เป็นฮองเฮาส่วนแม่ของพระเอกให้เป็นเจ้าอีหรือว่าพระสนมแต่เรื่องนี้เหล่าขุนนางที่นำโดยเท้ากู้และเสนาเหอก็กลับไม่เห็นด้วยเพราะพระเอกมีความดีความชอบในการสู้รบเพราะฉะนั้นแม่ของเขาก็ควรจะเป็นฮองเฮาแต่ว่าฮองเต้ก็กลับปฏิเสธจะไม่มีเยื่อใยแล้วก็ให้เหตุผลไปว่าแม่พระเอกเป็นคนต่ำต้อยเพราะฉะนั้นนางก็ไม่ควรได้รับการแต่งตั้งพระเอกที่ไม่พอใจก็เลยคุกเข่าเพื่อขอให้ฮองเต้ถอดยศของเขาและจากนั้น ก็ให้ไปเฝ้าด่านอยู่ที่เมืองชายแดนฮองเต้ก็ได้ตัดบทโดยการไล่พระเอกให้ออกจากวังจากนั้นก็มีราชโองการแล้วก็สั่งปลดเขาให้ออกจากกองทัพและถ้าไม่มีคำสั่งก็ห้ามออกจากวังเด็ดขาดด้านนางเอกก็ได้จัดหลุมศพให้กับหลิวเฉิงเฟิงหรือว่าชุยหลินที่เป็นเงาของนางด้านชุยหลินและคนสนิทก็ไปล้มพับไปโดยที่คนกลุ่มหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและภาพก็ตัดมาที่พระอารามสิงอินที่ในตอนนี้ประชายาเซียก็สมปรารถนาและได้ออกจากวังตามที่พระนางได้เคยขอร้องพระเอกเอาไว้ส่วนพระเอกในขณะที่กำลังกินดื่มอยู่นั้นเผยหยวนก็ได้แวะมาแจ้งข่าวว่าในตอนนี้กองทัพซุนจิงที่ไปปราบไปเย่ได้เดินทางกลับมาแล้วพระเอกก็เลยแนะนำไปว่าให้แม่ทัพเผยส่งเผยหยวนไปที่ฉางโจวเพื่อทำศึกในครั้งนี้จากนั้นก็ตั้งทัพตรงกลางเพื่อโจมตีกองทัพไปเย่แล้วเขาก็ขอร้องเผยหยวนด้วยการไปส่งจดหมายให้กับนางเอกแต่เมื่อส่งจดหมายแล้วเผยหยวนก็กลับไปสบอารมณ์เพราะนางไม่ได้เปิดอ่านและไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยนางก็ได้ไขข้อข้องใจเรื่องพระเอกได้สูญเสียอำนาจกองทัพว่าแท้จริงแล้วเขาไม่ได้เสียอะไรเลย ด้านคุณหนูกู้ก็ได้มาเยี่ยมพระเอกและมอบของขวัญให้กับเขาและของขวัญที่ว่านั่นก็คือผ้าปักรูปแม่ของเขาและของสิ่งนี้ก็ทำให้พระเอกนั้นพอใจมากและการพูดคุยกันในครั้งนี้ก็ทำให้คุณหนูกู้ได้รู้ว่าพระเอกจริงจังเรื่องการแต่งตั้งฮองเฮามากส่วนเผยหยวนก็มารายงานเรื่องการส่งจดหมายที่นางเอกไม่ได้ตอบกลับมาเผยหยวนพอได้เห็นรูปปักของคุณหนูกู้แล้วเขาก็รู้ทันทีว่าคุณหนูกู้ต้องมีใจกับพระเอกแต่พระเอกก็ปฏิเสธไปเพราะคนที่เขาชอบก็คือนางเอกด้านประชายาเซียที่รู้ข่าวจากพระเอกว่าซุนจิงยังมีชีวิตอยู่และตั้งมั่นอยู่ที่ด่านถงพระนางก็ได้ส่งจดหมายให้กับหลานไทจือเพื่อให้หลานไทจือซ่อนตัวไปก่อนด้านพระเอกก็ได้รู้ข่าวว่าอองจินต้องการนำทัพเพื่อไปจัดการกองทัพไปเย่พอรู้แบบนี้พระเอกก็เดาได้ทันทีว่าอองจินและอองไหลต้องพ่ายแพ้แน่นอนแม้ว่าเผยหยวนจะเป็นทัพหน้าและเรื่องนี้ฮองเต้ก็เห็นชอบแล้วแต่ราชโองการก็ยังไม่ถูกร่างออกมาแต่ถ้าศึกในครั้งนี้อองจินทำสำเร็จอองจินจะได้รับความดีความชอบมากมายและที่สำคัญกองทัพเจิ้นซีก็จะตกอยู่ในมืออองจินแต่พระเอกก็คิดว่าศึกนี้อองจินต้องพ่ายแพ้แน่นอนแม้ว่ากองทัพไปเย่จะเหนื่อยล้าก็ตามเมื่อเป็นแบบนี้พระเอกก็ได้ส่งฎีกาเข้าวังเพื่อขอโทษฮองเต้และยอมรับเรื่องการแต่งตั้งแม่ของเขาให้เป็นเจ้าอี้หรือว่าพระสนมแม้ว่าตัวเขา จะต้องเสียใจก็ตามโดยที่ฮ่องเต้ก็ได้แต่งตั้งแม่ของเขาให้เป็นเสียนเฟยส่วนอองจินก็ยุแย่ฮ่องเต้เพราะไม่ต้องการให้พระเอกนำทัพไปที่ฉางโจวแต่ฮ่องเต้ก็บอกไปว่าไม่ต้องห่วงเพราะพระองค์จะมีคำสั่งให้กักบริเวณต่อไปส่วนนางเอกที่รู้เรื่องนี้นางก็เลยไปที่จวนฉินเพื่อปลอบใจเขาแต่ก็พบว่าด้านในก็กลับว่างเปล่านางก็เลยให้หมอยาเป่านกหวีดเพื่อเรียกตัวสายลับเสียแล้วจากนั้นก็ให้นำทางเพื่อไปหาพระเอกแล้วก็พบว่าเขาออกจะดื่มเหล้าแล้วก็เมาไม้โดยพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมากแล้วจากนั้นเขาก็ได้ปรับทุกข์กับนางเพราะตั้งแต่เกิดมาหน้าของท่านแม่ก็ไม่เคยเห็นเลยและเขาก็ได้ตัดพ้อเรื่องที่ฮ่องเต้ไม่ยอมแต่งตั้งท่านแม่ให้เป็นฮองเฮาและเรื่องที่เขาเสียใจนั่นก็คือท่านแม่ต้องมาตายเพราะว่าให้กำเนิดเขาส่วนนางก็ได้ปลอบใจแม่ของเขาต้องดีใจอย่างแน่นอนเพราะแม่ของนางก็ดีใจเสมอที่ท่านได้ให้กำเนิดนางและจากนั้นนางก็ได้ไปกอดเขาเพื่อเป็นการปลอบใจด้านสายลับเซียก็ได้มอบลังสมุนไพรให้กับหมอยาและเขาก็ได้บอกไปว่าทุกครั้งที่คิดถึงนางเขาก็มักเก็บสมุนไพรหนึ่งต้นเพื่อคลายความคิดถึงหมอยาก็เลยบอกไปว่าถ้าคิดถึงก็แค่ส่งจดหมายเหมือนที่พระเอกได้ส่งให้กับนางเอกสายลับเซียก็เลยถามไปว่านางคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่าหมอยาก็เลยบอกไปว่าถ้างั้นก็ลองทายดูสิด้านนางเอกในขณะที่นางจะขอตัวกลับแต่พระเอกก็ไม่ยอมให้ไปต่อให้เอาคูเมืองมาแลกเขาก็ไม่ยอมนางก็เลยบอกไปว่าถ้าพระเอกเป็นอ๋องใต้ล่าก็คือของของเขาแต่พระเอกก็บอกไปว่าเขาไม่ต้องการใต้ล่าและต้องการแค่นางเท่านั้นแต่นางก็บอกไปว่าต่อให้เขาไม่ต้องการใต้ล่าแต่คนที่อยากได้ใต้ล่าก็ไม่มีทางที่จะปล่อยเขาไปจากนั้นนางก็ได้ก้มจูบเขาวันรุ่งขึ้นเมื่อพระเอกตื่นมาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเมื่อคืนได้หลับฝันไปแต่ในขณะที่กำลังนั่งอยู่นั้นสายลับเซี่ยก็ได้เดินเข้ามาพร้อมถุงผลไม้เชื่อมที่เตรียมให้กับหมอยาแต่ว่านางก็กลับออกเดินทางไปแล้วพอได้ยินแบบนี้พระเอกก็รู้ทันทีว่าเขาไม่ได้ฝันไปแต่เรื่องทั้งหมดก็คือความจริงพอรู้แบบนี้แล้วพระเอกก็ควบม้าแล้วก็ออกเดินทางทันทีโดยที่เขาไม่สนใจว่าในตอนนี้ได้ถูกกักบริเวณอยู่ด้านนางเอกในขณะที่กำลังพักดื่มชาอยู่นั้นก็ได้เห็นดอกไม้ที่เสี่ยวเอ้อได้ยกเข้ามาแล้วนางก็รู้ทันทีว่าพระเอกได้ดักรออยู่และที่ตามมาก็เป็นเพราะว่าต้องการมองดูหน้านางให้เต็มสองตาแล้วภาพก็ตัดไปที่อ๋องจินและอ๋องไหลที่ในตอนนี้กำลังวางแผนชั่วเพื่อยึดอำนาจกองทัพจากพระเอกและแผนการที่ว่านั่นก็คือให้เผยหยวนนำทัพไปที่แนวหน้าเพื่อทำการสู้รบแต่ว่าอ๋องจินจะไม่ส่งเสบียงและกองหนุนไปให้และถ้าพ่ายแพ้ก็จะโบยความผิดทั้งหมดไปที่เผยหยวนแล้วภาพก็ตัดไปที่ส่วนจริงที่ในตอนนี้ก็ได้รับข่าวว่าพระเอกได้ถูกปลดแล้วส่วนผู้นำทัพที่ไปปราบกองทัพไปเย่ก็คืออ๋องจินกับอ๋องไหลพอรู้แบบนี้ส่วนจริงก็มั่นใจว่าอ๋องจินและอ๋องไหล ต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนและที่สำคัญเมื่อมีคนชั้นต่ำอย่างอองเหลียงที่เป็นฮ่องเต้และพระเอกถูกปลดเรื่องนี้เขาก็มั่นใจมากแล้วซุนจิงก็ยังได้รับข่าวว่าในตอนนี้คนของมันได้รู้แล้วว่าหลานไทจือได้ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนด้านฮ่องเต้ก็ได้รับหนังสือที่เผยหยวนได้ส่งมาขอเสบียงและกำลังคนเพื่อเป็นการสนับสนุนแต่อองจินก็ใส่ไฟและยุยงฮ่องเต้ไม่ส่งเสบียงและกำลังคนไปให้เผยหยวนโดยยกตัวอย่างเรื่องราวในอดีตที่พระเอกไม่มีเสบียงก็สามารถตีเมืองได้และด้วยความโง่เขลาและหูเบาฮ่องเต้ก็ตอบตกลงตามนี้และภาพก็ตัดมาที่พระเอกโดยที่เราเป้าก็ได้มารายงานว่าเผยหยวนได้ถูกตัดเสบียงและกองหนุนมีหนำซ้ำยังออกคำสั่งให้บุกโจมตีศัตรูพระเอกก็เลยออกคำสั่งให้สายลับเซียไปส่งจดหมายเพื่อขอความช่วยเหลือจากกองทัพสกุลชุยเพื่อคลายวงล้อมให้กับฉางโจวพอนางเอกได้อ่านจดหมายแล้วทางด้านวังหลวงก็ได้รับรายงานว่าในตอนนี้เผยหยวนและกองทัพเจิ้นซีได้ถอนทัพออกนอกเมืองแล้วเพราะว่าถูกโจมตีอย่างหนักส่วนฉางโจวในตอนนี้ก็ตกอยู่ในมือของแม่ทัพชุยที่โจมตีกองทัพไปเย่จนแตกพ่ายและยึดเมืองไว้ได้พอเหตุการณ์เป็นแบบนี้อ่องจินก็หาแพะทันทีด้วยการโยนความผิดทั้งหมดให้กับเผยหยวนอ่องไหลก็ได้แย้งไปว่าที่เผยหยวนพ่ายแพ้ก็เป็นเพราะว่าอ่องจินได้คัดค้านฮ่องเต้ไม่ให้ส่งกองหนุนและเสบียงไปให้กับเผยหยวนพอได้ยินแบบนี้อ่องจินก็ถึงกับเงียบไปเลยส่วนอ่องไหลก็ได้เสนอไปว่าให้พระเอกนำทัพเพื่อออกรบอีกครั้งแม้ว่าอ่องจินจะไม่เห็นด้วยก็ตามแต่สุดท้ายฮ่องเต้ก็ตกลงตามนี้แล้วก็ร่างราชโองการเพื่อให้พระเอกนำทัพ